อรรถกถา อสังกิยชาดก บทนำ ความปลอดภัยที่แท้จริง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สำคัญมากในพระพุทธศาสนาค่ะ เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วย ความปลอดภัยที่แท้จริง และพลังอำนาจที่มองไม่เห็น แต่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ เมตตาและกรุณา เรื่องที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ มาจากพระไตรปิฎกส่วนที่เรียกว่า ชาดกค่ะ ชื่อเรื่องคือ อสังกิยชาดก คำว่าอสังกิยะนั้นมีความหมายที่สื่อถึงแก่นของเรื่องราวโดยตรงเลยนะคะ คือ ความปราศจากความหวาดระแวง หรือความปลอดภัยที่แท้จริง ชาดกนี้ไม่ได้เป็นแค่นิทานโบราณสอนใจธรรมดาค่ะ แต่มันคือ พิมพ์เขียวของการใช้ชีวิต ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้พวกเราทุกคน เพื่อสร้างเกราะป้องกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ ซึ่งเป็นเกราะที่ต้องสร้างจากภายใน สู่ภายนอก พระบรมศาสดาของเราทรงยกเรื่องนี้ขึ้นแสดงที่วัดพระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านประทับอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ มูลเหตุของการแสดงธรรมนี้ก็เริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ที่อุบาสกผู้ทรงธรรมท่านหนึ่ง ได้ประสบมา ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้นำไปสู่คำสอนที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างลึกซึ้งว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในมิติที่กว้างขวางเกินกว่าที่เราเคยคิดไว้ค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าอุบาสกท่านนี้ได้ทำอะไรที่น่าทึ่งขนาดนั้น และเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า จะมาช่วยยืนยันหลักธรรมนี้ได้อย่างไรบ้าง ภาคที่หนึ่ง มูลเหตุแห่งการแสดงธรรม พลังสติสยบภัย อุบาสกผู้ทรงอานุภาพแห่งโสดาปัตติมรรค เรื่องราวในปัจจุบันชาตินี้เริ่มต้นที่เมืองสาวัตถีค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีท่านหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะคะ ท่านเป็นถึงอริยบุคคลชั้นโสดาบันค่ะ การเป็นโสดาบันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ คือการเป็นผู้ที่ถึงกระแสแห่งพระนิพพานแล้ว แม้จะยังไม่หลุดพ้นโดยสมบูรณ์ แต่ก็ได้ละสังโยชน์เบื้องต้นได้แล้วสามประการ นั่นคือ สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวตนที่แท้จริง วิจิกิจฉา ความสงสัยในพระรัตนตรัย ศีลพตะปรมาส ความยึดมั่นถือมั่นในศีลและวัดปฏิบัติที่ผิด ด้วยเหตุนี้เอง จิตใจของท่านจึงเปี่ยมด้วยศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัย และมีศีลที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านผู้นี้จึงมีความไม่ประมาทเป็นที่ตั้งในทุกก้าวย่างของชีวิต หนึ่ง การปฏิบัติธรรมท่ามกลางความเสี่ยง วันหนึ่ง อุบาสกท่านนี้ได้ร่วมเดินทางไปกับกองเกวียนขบวนใหญ่เพื่อทำการค้าขาย ลองจินตนาการภาพนะคะ การเดินทางค้าขายในสมัยโบราณต้องเผชิญกับสภาพที่ทุรกันดารและความเสี่ยงจากอันตรายรอบด้าน โดยเฉพาะจากโจรป่า ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเป็นประจำค่ะ เมื่อกองเกวียนหยุดพักแรมกลางป่าอันเปลี่ยวเปล่าในยามค่ำคืน ขณะที่คนส่วนใหญ่นอนหลับพักผ่อนเพื่อเตรียมรับมือกับการเดินทางในวันรุ่งขึ้น อุบาสกผู้เป็นโสดาบันกลับเลือกที่จะใช้ช่วงเวลาแห่งความสงบนี้บำเพ็ญภาวนาค่ะ ท่านได้เลือกปฏิบัติอริยบทเดินจงกรมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ การเดินจงกรมก็คือการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง โดยมีสติสัมปชัญญะกำกับทุกย่างก้าวไม่ให้เผลอไผล ความตั้งใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ประมาทในชีวิต หรืออัปปมาทธรรม และการตระหนักในคุณค่าของทุกช่วงเวลาอย่างแท้จริง สอง พลังแห่งสติที่สยบภัย ในขณะนั้นเองค่ะ โจรป่าจำนวน ห้าร้อย คน ซึ่งเป็นกองโจรขนาดใหญ่ และมีอานุภาพในการทำลายล้าง ได้ซุ่มเข้ามาใกล้บริเวณที่พักแรม เพื่อเตรียมการเข้าปล้นทรัพย์สิน โจรเหล่านี้ไม่คาดคิดว่าจะมีผู้ใดตื่นอยู่และเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดค่ะ แต่เมื่อสายตาของพวกโจรปะทะเข้ากับเงาร่างของอุบาสก ที่กำลังเดินจงกรมอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดหย่อนและสงบมั่นคง พวกโจรก็เกิดความหวาดระแวง และเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิงค่ะ พวกเขาเห็นอุบาสกผู้สำรวมตนนั้น เป็นยามผู้เฝ้าทรัพย์ที่มีสติและมีความเพียรอย่างยิ่งยวด พวกเขาคิดกันว่า ยามผู้นี้ช่างเป็นผู้ที่ระมัดระวังตนอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หากเราบุกเข้าไปขณะที่เขากำลังเดินอยู่เช่นนี้ ย่อมถูกจับได้โดยง่าย เราควรรอให้เขาเกิดความเหนื่อยล้าหรือเผลอหลับไปเสียก่อน จึงค่อยลงมือ ด้วยความหวาดระแวงและมั่นใจในแผนการของตน พวกโจรจึงตัดสินใจซุ่มรออยู่รอบ เพื่อรอคอยโอกาสที่ยามผู้นี้จะเผลอ แต่ด้วยอำนาจแห่งสมาธิและเมตตาภาวนาที่อุบาสกเจริญอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงสามารถเดินจงกรมได้อย่างไม่ย่อท้อ ตั้งแต่ยามต้นจนกระทั่งฟ้าสว่าง โจรทั้งห้าร้อยคนจึงต้องยอมถอยหลังไปในที่สุด เมื่อรู้ว่าตลอดทั้งคืนมิได้มีช่องว่างให้พวกเขาเข้าโจมตีได้เลย นี่คือชัยชนะอันบริสุทธิ์ของความสงบที่เอาชนะความรุนแรง ชัยชนะนี้มิได้เกิดจากการต่อสู้ด้วยอาวุธ แต่เกิดจากรัศมีแห่งธรรมที่แผ่ออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์ของผู้ที่รักษาตนอย่างเคร่งครัดค่ะ ภาคที่สอง แก่นธรรมแห่งการอยู่ร่วมกัน สาม คำถามและคำตอบอันเป็นแก่นธรรม เมื่ออุบาสกเดินทางกลับถึงสาวัตถีอย่างปลอดภัย ท่านได้เข้าเฝ้าพระศาสดา และกราบทูลถามถึงประเด็นทางธรรมที่เกิดจากประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้น คำถามของท่านคือ ถ้าแต่พระองค์ผู้รักษาตนสามารถปกป้องผู้อื่นได้หรือไม่ คำถามนี้สะท้อนความสงสัยที่ว่าการกระทำของตนเองคือการเดินจงกรมเพื่อรักษาจิตนั้น ได้ส่งผลต่อภายนอกคือการรักษากองเกวียนอย่างแท้จริงหรือไม่ พระศาสดาทรงตรัสตอบด้วยหลักการที่ครอบคลุมถึงการอยู่ร่วมกันในสังสารวัฏ ซึ่งเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งและกว้างขวางมากค่ะ พระองค์ตรัสว่า ผู้รักษาตนคือผู้รักษาผู้อื่น และผู้รักษาผู้อื่นก็คือผู้รักษาตน คำตอบนี้มิได้เป็นเพียงถ้อยคำที่ไพเราะเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการแสดงวิมุตติรสหรือรสแห่งความหลุดพ้นที่เชื่อมโยงระหว่างอัตถะอัตถะคือประโยชน์ตนและปรัตถะคือประโยชน์ท่านเข้าด้วยกันอย่างไม่แยกออกค่ะ เรามาพิจารณาคำตอบนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ผู้รักษาตนคือผู้รักษาผู้อื่น การรักษาตนในที่นี้คือการรักษาศีล สมาธิ และปัญญาค่ะ เมื่อบุคคลไม่ประมาท รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ย่อมไม่เป็นผู้สร้างภัย ไม่เป็นผู้เบียดเบียนใคร และกระแสแห่งความสงบเยือกเย็นที่แผ่จากจิต ย่อมเป็นเกราะป้องกัน และให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่คนรอบข้าง เหมือนกับอุบาสกที่แผ่รัศมีแห่งความไม่ประมาทจนโจรไม่กล้าเข้าใกล้ ผู้รักษาผู้อื่นก็คือผู้รักษาตน การแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หรือพรหมวิหาร คือการปฏิบัติธรรมเพื่อผู้อื่น ซึ่งเป็นการขจัดความอาฆาต พยาบาท และความเห็นแก่ตัวออกจากจิตใจค่ะ การกระทำเช่นนี้เป็นการชำระจิตให้บริสุทธิ์ อันเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ตนเอง คือรักษาตนเอง นอกจากนี้การที่เรามีเมตตาต่อผู้อื่น ย่อมทำให้พวกเขาไม่คิดร้ายต่อเรา และคอยช่วยเหลือเรายามยาก นี่คือความปลอดภัยทางสังคมที่เกิดจากการกระทำของเรานั่นเองค่ะ นี่คือแก่นธรรมที่ว่าด้วยความรับผิดชอบร่วมกัน และการสร้างระบบความปลอดภัยที่เริ่มจากจิตใจที่บริสุทธิ์ของแต่ละบุคคล ภาคที่สาม อดีตนิทาน รัศมีแห่งเมตตาของพระโพธิสัตว์ รัศมีแห่งเมตตาของพระโพธิสัตว์ เพื่อเป็นการเสริมความเข้าใจในหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่นี้ พระบรมศาสดาจึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าค่ะ ในครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นฤาษีผู้บำเพ็ญพรตมีวัดปฏิบัติที่สงบสำรวม และมีจิตที่ประกอบด้วยพรหมวิหารอย่างแน่แน่น ท่านเองก็ได้ร่วมเดินทางไปกับกองเกวียนขบวนหนึ่ง และได้พักแรมในป่าลึกเช่นกัน เหตุการณ์ในอดีตชาติได้ดำเนินไปในทำนองเดียวกันกับเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ โจรกลุ่มหนึ่งได้วางแผนปล้น แต่เมื่อเห็นพระฤาษีผู้ที่สัตว์ผู้สงบเสงี่ยม เดินจงกรมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างไม่ย่อท้อ พวกโจรก็เข้าใจผิด คิดว่าเป็นยามเฝ้าและต้องยอมถอยหลังไปตลอดคืนเช่นกัน เมื่อชาวกองเกวียนทราบเรื่องในรุ่งเช้า พวกเขาต่างพากันมาถวายสักการะ และขอบพระคุณพระฤาษีด้วยความเคารพยกย่องอย่างยิ่ง พระโพธิสัตว์จึงกล่าวพระธรรมเทศนาเพื่อขจัดความยึดมั่นถือมั่น และชี้ให้เห็นถึงแก่นของความปลอดภัยที่แท้จริง ด้วยการกล่าวคาถาที่สำคัญมากค่ะ ท่านกล่าวว่า ความกลัวเกิดขึ้นแก่คนที่มีทรัพย์ แต่เราผู้ไร้ทรัพย์มีแต่เมตตาและกรุณาจึงปราศจากภัยทั้งในเมืองและป่า ถ้อยคำนี้เป็นการประกาศถึงอานุภาพของเนกขมบารมี การสละออกและเมตตาบารมี คือความสมบูรณ์แห่งเมตตา คนที่มีทรัพย์ย่อมเกิดความกลัว ทรัพย์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงเงินทองเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงความยึดมั่นถือมั่น
ในทุกสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง สุข ทุกข์ เกียรติยศ หรือแม้แต่ชีวิตของตนเอง ความยึดมั่นเหล่านี้คือต้นเหตุของความกลัวการสูญเสียค่ะ ความกลัวจึงเป็นเครื่องตามรังควานผู้ขี้ยึดมั่นอยู่ตลอดเวลา ผู้ไร้ทรัพย์มีแต่เมตตาและกรุณาจึงปราศจากภัย การเป็นผู้ไร้ทรัพย์คือการเป็นผู้ที่ปล่อยวางความยึดมั่น จิตจึงเบาและเป็นอิสระ เมื่อปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ก็จะไม่มีความกลัวต่อการสูญเสียใดๆ เมื่อจิตนั้นเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณา ย่อมเท่ากับว่าเราได้สวมเกราะป้องกันที่ไร้ช่องโหว่ เพราะเมตตาขจัดความเป็นศัตรูในทุกทิศทาง พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข มนุษย์เหล่านั้นที่ได้สดับฟังธรรมแล้วเกิดความยินดี เลื่อมใส และได้เจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีพ เมื่อสิ้นชีวิตลงก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกค่ะ การประชุมชาดกสัจจสัมพันธ์ พระบรมศาสดาทรงสรุปพระธรรมเทศนาด้วยการเชื่อมโยงอดีตและปัจจุบัน ชาวเกวียนในครั้งนั้นได้กลับมาเกิดเป็นพุทธบริษัทในสมัยพุทธกาล พระดาบสหรือฤาษีในครั้งนั้นคือเราตถาคต หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ การประชุมชาดกนี้เป็นการยืนยันว่าเมตตากรุณาเป็นธรรมะที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญมาอย่างต่อเนื่องในทุกชาติ จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด พลังแห่งเมตตานั้นจึงไม่ใช่เรื่องอุปโลก แต่เป็นสัจธรรมที่ก่อให้เกิดผลจริงในทุกภพภูมิค่ะ ภาคที่ สี่ บทวิเคราะห์เชิงปรัชญาและปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าใจอสังกิยชาดกได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะมาเจาะลึกในหลักธรรมที่เกี่ยวข้อง และมิติเชิงปฏิบัติที่แฝงอยู่ในเรื่องราวค่ะ หนึ่ง การตีความคำว่ารักษาตนคือรักษาผู้อื่นในมิติต่างๆ หลักธรรมนี้เป็นเสาหลักของชาดกนี้ และสามารถตีความได้หลายระดับ มิติแห่งศีล การรักษาตนด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุรา หรือศีลห้า คือการรักษาผู้อื่นโดยตรงค่ะ เพราะการไม่ละเมิดศีลห้า เป็นการให้ความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน ครอบครัว และเกียรติยศแก่สังคมทันที หรือรักษาผู้อื่น และการมีศีลบริสุทธิ์ย่อมทำให้จิตใจของตนเองสงบ ไม่ต้องหวาดระแวงภัยจากกรรมชั่วของตนเอง หรือรักษาตน มิติแห่งสติ การเดินจงกรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ การมีสติเป็นเครื่องควบคุมไม่ให้จิตคิดชั่วหรือทำชั่ว ซึ่งเป็นการรักษาตนไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส การมีสติที่มั่นคงทำให้อุบาสกและฤาษีไม่ประมาท ซึ่งเป็นปัจจัยให้โจรเข้าใจผิดและไม่กล้าเข้าโจมตี พลังแห่งสติจึงแผ่เป็นรัศมีแห่งความปลอดภัยออกไปภายนอกค่ะ มิติแห่งเมตตา เมตตาคือการปฏิบัติธรรมขั้นสูงสุดในการรักษาตนและผู้อื่น การแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นการขจัดความเกลียดชังและการผูกพยาบาทออกจากจิตใจ ซึ่งเป็นการรักษาตนเองจากไฟแห่งโทสะ เมื่อจิตใจเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายใคร การแผ่เมตตาคือการให้อภัย และอภัยทาน คือการให้ความไม่กลัวแก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง ดังที่พระโพธิสัตว์ได้ตรัสไว้ว่า เรามีแต่เมตตาและกรุณาจึงปราศจากภัย พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข มนุษย์เหล่านั้นที่ได้สดับฟังธรรมแล้ว เกิดความยินดี เลื่อมใส และได้เจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีพ เมื่อสิ้นชีวิตลงก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกค่ะ การประชุมชาดกสัจจะสัมพันธ์ พระบรมศาสดาทรงสรุปพระธรรมเทศนาด้วยการเชื่อมโยงอดีตและปัจจุบัน ชาวเกวียนในครั้งนั้นได้กลับมาเกิดเป็นพุทธบริษัทในสมัยพุทธกาล พระดาบสหรือฤาษีในครั้งนั้นคือเราตถาคต หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ การประชุมชาดกนี้เป็นการยืนยันว่า เมตตากรุณาเป็นธรรมะที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญมาอย่างต่อเนื่องในทุกชาติ จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด พลังแห่งเมตตานั้นจึงไม่ใช่เรื่องอุปโลก แต่เป็นสัจธรรมที่ก่อให้เกิดผลจริงในทุกภพภูมิค่ะ ภาคที่ สี่ บทวิเคราะห์เชิงปรัชญาและปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าใจอสังกิยชาดกได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะมาเจาะลึกในหลักธรรมที่เกี่ยวข้องและมิติเชิงปฏิบัติที่แฝงอยู่ในเรื่องราวค่ะ หนึ่ง การตีความคำว่ารักษาตนคือรักษาผู้อื่นในมิติต่างๆ หลักธรรมนี้เป็นเสาหลักของชาดกนี้ และสามารถตีความได้หลายระดับ มิติแห่งศีล การรักษาตนด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุรา ซึ่งเป็นการรักษาผู้อื่นโดยตรง เพราะการไม่ละเมิดศีลห้าเป็นการให้ความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน ครอบครัว และเกียรติยศแก่สังคมทันที การมีศีลบริสุทธิ์ย่อมทำให้จิตใจของตนเองสงบ ไม่ต้องหวาดระแวง ภัย จากกรรมชั่วของตนเอง หรือรักษาตน มิติแห่งสติ การเดินจงกรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ การมีสติเป็นเครื่องควบคุมไม่ให้จิตคิดชั่วหรือทำชั่ว ซึ่งเป็นการรักษาตนไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส การมีสติที่มั่นคงทำให้อุบาสกและฤาษีไม่ประมาท ซึ่งเป็นปัจจัยให้โจรเข้าใจผิดและไม่กล้าเข้าโจมตี พลังแห่งสติจึงแผ่เป็นรัศมีแห่งความปลอดภัยออกไปภายนอก มิติแห่งเมตตา เมตตาคือการปฏิบัติธรรมขั้นสูงสุดในการรักษาตนและผู้อื่น การแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นการขจัดความเกลียดชัง และการผูกพยาบาทออกจากจิตใจ ซึ่งเป็นการรักษาตนเองจากไฟแห่งโทสะ เมื่อจิตใจเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายใคร การแผ่เมตตาจึงเป็นการให้อภัย และอภัยทาน คือการให้ความไม่กลัวแก่ผู้อื่นอย่างแท้จริง ดังที่พระโพธิสัตว์ได้ตรัสไว้ว่า เรามีแต่เมตตาและกรุณาจึงปราศจากภัย พระโพธิสัตว์ได้แสดงธรรมด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมอันประเสริฐของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข มนุษย์เหล่านั้นที่ได้สดับฟังธรรมแล้ว เกิดความยินดี เลื่อมใส และได้เจริญพรหมวิหารสี่ตลอดชีพ เมื่อสิ้นชีวิตลงก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลกค่ะ การประชุมชาดกสัจจสัมพันธ์ พระบรมศาสดาทรงสรุปพระธรรมเทศนาด้วยการเชื่อมโยงอดีตและปัจจุบัน ในครั้งนั้นคือ ชาวเกวียนในครั้งนั้นได้กลับมาเกิดเป็นพุทธบริษัทในสมัยพุทธกาล พระดาบสฤาษี ในครั้งนั้นคือเราตถาคต หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ การประชุมชาดกนี้เป็นการยืนยันว่า เมตตากรุณาเป็นธรรมะที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญมาอย่างต่อเนื่องในทุกชาติ จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด พลังแห่งเมตตานั้นจึงไม่ใช่เรื่องอุปโลก แต่เป็นสัจธรรมที่ก่อให้เกิดผลจริงในทุกภพภูมิค่ะ ภาคที่ ห้า การนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อสังกิยชาดกมีคุณค่าอย่างยิ่งในการนำมาประยุกต์ใช้ในโลกปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความหวาดระแวงค่ะ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงในที่ทำงานและสังคม ไม่ประมาทด้วยสติ ในการทำงานและการใช้ชีวิต เราควรมีสติกำกับอยู่เสมอ เปรียบเสมือนการเดินจงกรมทางความคิด การทำงานด้วยความรอบคอบและไม่ประมาท มิได้เพียงป้องกันความผิดพลาดของตนเอง หรือรักษาตน แต่ยังทำให้เพื่อนร่วมงานและผู้รับบริการไว้วางใจและรู้สึกปลอดภัยในการทำงานร่วมกัน หรือรักษาผู้อื่น การใช้เมตตาเป็นนโยบายในการบริหารจัดการหรือการอยู่ร่วมกันในสังคม การใช้เมตตาและกรุณาในการสื่อสารและการตัดสินใจ จะช่วยลดความขัดแย้ง ความอคติ และความหวาดระแวงระหว่างกัน นี่คือการสร้างเกราะป้องกันทางสังคมที่ดีที่สุดค่ะ การบำเพ็ญอภัยทาน ตามแนวคิดของชาดกนี้การให้อภัยทาน หรือการให้ความไม่กลัว ไม่จำเป็นต้องเป็นการบริจาคทรัพย์สิน แต่คือการใช้ชีวิตอย่างไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการแผ่เมตตาที่บริสุทธิ์ การที่เรารักษาศีลคือการให้ความปลอดภัยแก่โลกทั้งหลาย โดยไม่ต้องลงทุนด้วยเงินทองใด ๆ เลยค่ะ การสละความยึดมั่นเพื่อความกล้าหาญ ความกล้าหาญที่แท้จริงตามชาดกนี้ มิใช่การสู้รบ แต่คือการสละความกลัวที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์ การฝึกปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต่อผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ จะทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคงทางจิตใจ ไม่หวั่นไหวไปตามลาภยศสรรเสริญ และไม่กลัวต่อความเสื่อม จำไว้นะคะว่าความกลัวเกิดขึ้นแก่คนที่มีทรัพย์ เราสามารถฝึกเป็นผู้ไร้ทรัพย์ได้ง่าย ๆ ด้วยการฝึกเจริญสติในทุกอิริยาบถและแผ่เมตตาก่อนนอนในทุกคืน เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์และเบาจากความยึดมั่นถือมั่น บทสรุป เมตตาคือยอดเกราะ อสังกิยชาดกเป็นบทประกาศอันยิ่งใหญ่ว่า เมตตากรุณาคือพลังอำนาจที่บริสุทธิ์ที่สุด และเป็นเกราะป้องกันภัยที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลกนี้ พลังนี้สยบได้แม้กระทั่งจิตใจที่หยาบกระด้างของโจรห้าร้อยคน โดยไม่ต้องใช้กำลังแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้าในอดีตชาติได้แสดงให้เห็นถึงหนทางแห่งความปลอดภัยสูงสุดคือ การเป็นผู้ไร้ทรัพย์ ในเชิงความยึดมั่น แต่มั่งคั่งด้วยธรรม เมตตาและกรุณา นี่คือการรักษาตนเองด้วยการรักษาผู้อื่น และเป็นการรักษาผู้อื่นด้วยการรักษาตนเองอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ขอให้เราทั้งหลายจงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตด้วยสติที่มั่นคง และเจริญเมตตาภาวนา ให้แผ่ซ่านไปในทุกทิศทาง
เพื่อให้ชีวิตของเราทุกคนปราศจากภัยทั้งภายนอกและภายใน เป็นผู้ที่มั่นคงและนำความสงบสุขมาสู่โลกใบนี้สืบไปนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของอสังกิยชาดกมีคุณค่าต่อการใช้ชีวิต อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์สคริปต์พอดแคสต์นี้ออกไป เพื่อส่งต่อพลังอำนาจแห่งเมตตากรุณา และมิติแห่งความปลอดภัยสูงสุดในพุทธธรรม ให้กับคนที่คุณรักและโลกใบนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ